ใหญ่ขนาดเนี้ยตอนแรกพี่ถามว่าใครวะ จะมาจะมาใครวะอ๋อเจมส์มา
ผมเองครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเจมส์มานะครับ รับบทเป็นอิฐอิทธิชัยครับผม อิฐก็เป็นเจ้าหน้าที่ในสกมชนะครับ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการรักษานะครับ ความ
อีกที
มั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติครับผม
อีกทีไหม
อีกทีนะครับ
อีกทีไหม
สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือไม่ก็ NCSA ครับขอเสียงปรบมือให้ NCSA นิดนึงครับผม
ปรบมือนะเจมาด้วย
ขอโทษนะเพิ่งลงเครื่องเมื่อคืนนี้ครับ <laughs> คือเอ่อส่วนหนึ่งก็คือ character ของของอิดเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้องครับ แล้วก็รักแบบเอ่อในสิ่งที่เขาเชื่อรักครอบครัวรักคนที่เขาโตมาด้วย และที่สำคัญคือเขาไม่ชอบเห็นคนโดนรังแกครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยใครที่เจอแบบ cyberbullying มา หรือว่าใครที่มี criminal ในเรื่องของไซเบอร์มาเนี่ยด้วย NCSA เนี่ยเราจะช่วยดูแลช่วยปกป้องอยู่แล้ว และที่สำคัญนะแม้แต่คนรักของเขาอะครับหมอทิชา ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเราก็ต้องหาความจริงครับว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห JMA บี
มาครับมา
คะ
บีแล้วครับ บีเล่นอะไร
เล่าไปแล้วไง
ฮะ
เล่าคนแรกเลยเมื่อกี้เป็นหมอทิชา
ไม่ เรื่องเนี้ย มันสนุกยังไง
ค่ะ อ๋อเรื่องนี้เข้มข้นมากๆเลย มันจะมีแบบพลิกล็อกแบบมีคอน FLICT ซึ่งกันและกันไม่ถูกกันทะเลาะกัน แล้วก็บางคนก็ดีแต่อาจจะไม่ดีจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชี้ได้ไหมคนไหนไม่ดี
ใครดี ไม่บอกค่ะต้องดูในละครใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู แม่ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะอาริกาธิดาทิตย์นะคะ ก็เอ่อทุกคนเรียกว่าแม่ แต่ว่าเอ่อต้องติดตามเรื่องนี้นะคะ จะได้รู้ว่าตัวแม่เนี่ยคือใคร
อืม
บอกว่าต้องดูทุก EP เลยนะคะ ถึงจะรู้ว่าความสนุกอยู่ตรงไหน เราก็ซ่อนอะไรไว้เยอะนะคะ แต่ว่าแม่ก็คงจะรูปร่างหน้าตาเป็นคนดีนะคะ
ครับแม่ขอบคุณแม่ครับวุ้น
สวัสดีค่ะ
อ่ะเพิ่งกลับมาจากยุโรปมาว่าไงวุ้น
ก็เล่นเป็นหมอเหมือนกันค่ะ ชื่อหมอเคที่ก็เป็นหมอเกี่ยวกับ anti aging เป็นพี่น้องมีพี่น้องหกคนใช่ไหมเราเป็นคนกลาง
อืม อืม
นิสัยก็จะเป็นคนที่แบบเป็นคนปกติ คือคนอื่นก็ปกติ <laughs> คนอื่นก็ปกติแต่ว่าจะมีจุดเด่นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้ว่า character เนี้ยคือเดี๋ยวคนนี้ร้ายชัวร์คนนี้เปรี้ยวชัวร์คนนี้แบบเรียบร้อยหรือจิตติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คนไหนร้ายสุดชี้เลย
เฮ้ยเราอะก็อยากจะบอกนะ แต่ว่าเราบอกไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวจะรู้ตอนจบเลยอะว่าใครร้ายสุด
อ่ะโอเค ขอบคุณคุณมากครับขอบคุณนะคุณเส้นด้วย น้องสาวผมเองครับกวาง
ความ.